โรงเรียนบ้านมาบกรูด ตั้งอยู่ที่ 100 หมู่ 5 ตำบลบ้านบึง อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชลบุรีเขต1 มีจำนวนนักเรียน 204 คน บุคลากรทั้งสิ้น 18 คน ปัจจุบันบริหารงานโดย นางสาวชตราพรธนิธิพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านมาบกรูด แบ่งการบริหารงานออกเป็น 4 ฝ่าย ดังนี้ นางชนิพรชนวานิช หัวหน้าฝ่ายวิชาการ นางสาวจิตพิสุทธิ์ส่องสว่าง หัวหน้าฝ่ายงบประมาณ นางสาวธิตาพัฒน์รุ่งรามา หัวหน้าฝ่ายงานบุคคล นายเกริกไกรโกรัตนะ หัวหน้าฝ่ายงานบริหารทั่วไป พร้อมด้วย คณะครูโรงเรียนบ้านมาบกรูด จะทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา พัฒนาคุณภาพการศึกษา มุ่งผู้เรียนเป็นคนดี เก่ง มีความสุข โดยส่งเสริมนักเรียนให้มีความรู้ มีทักษะด้านเทคโนโลยี ทักษะการแก้ปัญหา ทักษะชีวิตและอาชีพ โดยเน้นการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน เน้นกิจกรรม Active Learning ส่งเสริมการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ส่งเสริมพัฒนาครูให้มีทักษะด้านเทคโนโลยีการสอน Coding โดยนักเรียนได้เรียนรู้ด้วยการลงมือปฏิบัติ จนเกิดองค์ความรู้สามารถสร้างผลงานด้านเทคโนโลยี สู่การพัฒนานวัตกรรม เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน และทักษะพื้นฐานด้านอาชีพในอนาคต ผลจากการอบรมพัฒนาความรู้ความสามารถอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการประกวดโครงงานคอมพิวเตอร์ประเภทซอฟต์แวร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันการวาดภาพด้วยโปรแกรมเพนท์ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ และนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 การประดิษฐ์หุ่นยนต์น้องขนมชั้น นวัตกรรมที่ใช้ในการแก้ปัญหาเรื่องการส่งของ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การประกวดการแข่งขัน formulakid 2023 จาก n e c t e c h สวทช ผ่านเข้ารอบคัดเลือกการประกวดการแข่งขันกิจกรรม Electric Kid Truck 2024 เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ จาก n e c t e c h สวทช ได้รับคัดเลือกเข้าร่วมกิจกรรม Coding Bootcamp ประจำภูมิภาค ภายใต้โครงการ Coding for Better Life สร้างรากฐานอนาคตประเทศไทย จากสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล
เธอสวยทำเอาผมงงถ้าจะไม่ให้หลงนั้นก็คงไม่ใช่ อยากชวนมาเที่ยวบางกงมีพ่อแม่ผมให้เดินนั้นไปไหว้ที่ผมเซิร์ฟแต่ก็ชอบตลกถ้าต้องการเงินสดก็เดินไปบอกได้เจอเธอแล้วแรงจะหมดผม